โอเคนะครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำเอ่อที่เขาฮิตกันใน ติ๊กต็อก นะครับก็คือเอ่อเรียกว่าอะไรไมโลกับโอวัลตินนะครับที่เขาทำแบบแข็งๆนะครับวันนี้ผมทำเป็นกาแฟนะครับ เนสกาแฟ นี่นะครับ เนสกาแฟนะครับ อุปกรณ์มีหนึ่งอย่างคือเนสกาแฟก็เตารีดนะครับแล้วก็ตู้เย็นที่เราต้องใช้อบนะครับ อย่างแรกนะครับให้เราอบ เข็มหมุดหาย ให้เรานะครับต้องมีเข็มหมุดนะครับ นี่นะครับเข็มหมุดเห็นไหม ให้เราเจาะไปที่ตัวนี้เลยนะครับผมต้องใช้ตัวช่วยก็คือ ตัว ตั้ง เราเจาะไปเลยนะครับเจาะไปหลายๆรูเลยนะครับ เจาะเลยนะครับ เพื่อให้อากาศเข้านะครับ กินกาแฟคือออกมาแล้ว คือไม่ต้องเจาะเยอะแบบผมก็ได้นะครับแล้วแต่คนเลยนะครับ ว่าจะต้องการแข็งประมาณไหนก็เจาะดูเอาครับ ผมก็ต้องการประมาณนี้นะครับ ก็คือเจาะไปหลายรูเลยนะครับ นะครับ อย่างนั้นนะให้เราหา กระดาษนะครับมา หน้ากลางนะครับ มองหาก่อนครับแป๊บหนึง รอแป๊บนะครับ ผมก็จะใช้เป็นหนังสือตอนผมเรียนรุ่นเก่านะครับปีที่แล้วหาหน้ากลางก่อน ผมจะเอาหน้ากลางนี่นะครับ โอเค เรานะครับเอากาแฟนะครับใส่ลงไปไอ้ตรงกลางเลยนะครับใส่ลงไปเลยแล้วเราก็พับนะครับ พับเป็นทรงอะไรก็ได้ผมจะพับแบบค่อยๆพับไปเลย แต่ไม่ใหญ่มากแล้วกันนะครับ โอเคนี่นะครับทำเสร็จแล้วหลังจากนั้นให้เราไปเสียบปลั๊กเตารีดกันนะครับแป๊บนึง โอเค เสียบปลั๊กกันก่อน โอเคครับ เราเตารีดร้อนนะครับ เราก็รีดได้เลยนะครับ เดี๋ยวเครีดได้เลยนะครับ รีดก็คือรีดสองฝั่งนะครับ รีดไปเลยนะครับรีดข้างหนึ่งประมาณนับนับในใจประมาณหนึ่งถึงสิบวินะครับ รีดเสร็จข้างหนึ่งแล้วเราก็ข้างหนึ่งเลยนะครับ เอาให้ตัวกาแฟมันแข็งเลยนะครับ อ่าโอ้คือร้อนแท้ จะทำซ้ำๆอย่างนี้ไปสักข้างละสองครั้งนะครับ ร้อนจัดนี่ครับพอแล้วนะครับแล้วก็ดึงปลั๊ก ต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะว่ามันจะแข็งไหม โอ้จับด้านนอกคือแข็งนะครับ โอ้ทุกคนดูดิขอเตารีดออกนะครับ คุณดูนะครับ ดูดิมันติดไปกับนี้แหละ คือมันแข็งแบบมันแข็งมันยังไม่แข็งหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะเจาะรูเพิ่มนะครับ เอา เจาะรูเพิ่มมาทำไมอีกรอบนะครับ โอเคนะครับทำต่อเลย มันต้องทำให้แบบมันแข็งเลยนะครับ มาเสียบปลั๊กต่อ ร้อนแท้ร้อนแท้ ทำเลยนะครับ รีดเลย จะปล่อยไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับสักสองวินะครับเดี๋ยวจะไหม้แล้วนะครับมันจะเริ่มไหม้ถ้าเกิดปล่อยไว้นานมันจะไหม้นะครับ เราให้มันแข็งเลยนะครับทุกคน ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เพิ่มความเบาก่อนนะครับ สักดีไป มันต้องปรับความแรงของไอตัวเตารีดด้วยนะครับ อันนี้ผมปรับเป็นตัวดีเลยแล้วกัน โอเค โอเคดูด้านนอกเริ่มร้อนแล้วนะครับ เราจะมาลองแกะกันคือร้อนร้อนมาก เฮ้ยเหมือนมันจะเป็นก้อนๆนะครับเราจะมาลองแกะกันคือติดกับกระดาษเลยนะครับทุกคน โอเคพอแข็งๆอยู่เดี๋ยวเราจะไปเอาแช่ช่องฟิตกันนะครับไปเดี๋ยวเราตัดไปตอนแช่ช่องฟิตกันเลย โอเคครับเราแช่ช่องฟิตนะครับ เราเปิดเราแช่ไว้เลยนะครับผมจะแช่ไว้ เอาเอาเอา จิบหาย เราจะ คือมันไม่เป็นแล้วอ่ะ เราจะแช่ไว้ข้างในนี้นะครับ แช่ไว้ข้างในให้มันเป็นแข็งๆนะครับแช่ไว้นานๆเลยนะข้ามคืนเลยก็ได้เหมือนจะข้ามคืนนะเพราะว่าตู้เย็นมันจะไม่แรงนะครับเดี๋ยวเรามาดูวันต่อไปกันเลย